สวัสดีครับ สวัสดีชาว Seed นะฮะ ตอนนี้ผมดีเจอ้นนะครับ แล้ววันนี้นะฮะผมบอกไว้เลยว่าใครที่เป็นแฟนละครนะฮะจะได้ฟินกันสุดๆเลยนะครับ จากว่าตอนนี้นะฮะผมอยู่กับหนึ่งนักแสดงนะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โห เป็นคู่จิ้นที่ดังมากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งนักแต่งเพลงนะฮะที่ตอนนี้มีชื่อเสียงสุดๆ จริงๆมีมานานแล้วฮะแต่ว่าช่วงนี้จะเห็นหน้าเขาบ่อยมากๆเลยนะฮะ ขอต้อนรับเลยนะครับกับสาวมาร์กี้นะครับแล้วก็พี่หนึ่งณรงค์วิทย์
สวัสดีค่
สวัสดี
ด้วย
ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนอื่นอยากให้ทักทายชาว Seed ที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ
ค่ะสวัสดีแฟนๆ Seed ทุกคนนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยี่ยม
ครับ
<laughs> ค่ะ ก็ยินดีมากค่ะ
อ่าพี่หนึ่งนี่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็มาบ่อยเมื่อก่อนนี้ก็มาโปรโมท
เออ
Sleepless Society
อ่
อื
ครับเดี๋ยวนี้
า
ม
ก็มาโปรโมทเพลงละครแทน
โอ้โหนี่เห็นบ่อยมากเลยนะปล่อยเพลงละครมาจะเป็นที่หนึ่งแทบจะทุกครั้งเลย
ฮะ ครับผม ฮะ
นะฮะช่วงนี้นะครับอ่ะพูดถึงพูดถึงเพลงนี้ดีกว่า
ครับแล้วละ
ค่ะ
หรือเพียงแค่เหงา นะครับเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นซิงเกิลแรกค่ะที่ที่ได้มาร้องเพลงแล้วก็เอ่อดีเลยเพราะว่าเป็นเพลงที่เป็นประกอบละครของตัวเองด้วยมันก็เลยคือความง่ายมันก็มีความง่ายอยู่ในตรงนั้นเพราะว่าเราเราร้องในตัวละครของของที่เราเล่นอยู่เราก็จะเข้าใจว่าเออ
ครับ อืม ครับ
feeling ของของตัวละครตัวนี้เป็นยังไงให้มันออกมาเป็นบทเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
โอเคอยู่ค่ะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมครั้งแรก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากว่าต้องต้องมาร้องเพลงแล้วคือคือมันไม่ใช่แค่ร้องแล้วจบไปแค่นั้นแต่ว่ามันมีแบบร้องเพลงเล่น
ครับ
เอ็ม วี อะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเหมือนเป็นศิลปินจริงๆอ่ะคือไม่ใช่แค่แบบร้องแล้วอ้าวแค่แค่นั้นจบอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เออยังมี feeling ของการร้องสดด้วยนะ
ใช่แล้วเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยแบบถูก train มาเพื่อแบบว่าทำงานแบบนี้จะโอเคไหมแต่ว่านี่ค่ะ
อ่า ครับ
ครับ
มีอาจารย์อยู่ข้างๆค่ะ
มีครูดีอ่า พูดถึงคุณครูหน่อยดีกว่าฮะ
ครับผม
เพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากได้โจทย์มา
จริงๆเพลงนี้เนี่ย ได้โจทย์มาปุ๊บก็จริงแอบแอบวัดตัวมาร์กี้โดยการ
วัดตัวก่อน
ค่ะ
ไปดูคลิป
ครับ
คลิปเก่าๆที่ที่เขาเคยไปไปออกอีเวนต์ต่างๆ หรือออก
อืม
ค่ะตามงาน
รายการนู้นรายการนี้นะแล้วก็ดูว่าโอเคละ
ครับ
character เสียงของมาร์กี้เป็นประมาณนี้
อืม
แล้วก็เลยแบบเนี่ยแต่งเพลงให้มันฟังแบบร้องตามง่ายนิดนึงนะครับ
ครับ
แล้วก็ฟังสบายๆ
อืม
ก็เลยตอนก็เลยโทรไปติดต่อมาร์กี้บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่งเพลงให้ให้มันมันเข้ากับ character เสียงของหนูแล้วก็เข้ากับละครด้วยก็
ครับ
ก็ต้องพูดให้กำลังใจเขาเพราะว่าเขาอ่ะไม่เค
ค่ะ
<laughs>
ยเป็นเรื่องปกติมากเลยของคนที่เอ่อไม่เคยร้องเพลงใช่มันจะมีความแบบกล้าๆกลัวๆ
เออ จะกลัวเนาะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็เป็นหน้าที่พี่ต้องต้องเอ่อคอยคุมร้องคอยบอกวิธีเราจะทำยังไงให้เขาเอ่อร้องออกมาในสิ่งที่เราต้องการ
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วพี่ก็บอกว่าอุ๊ยมาร์กี้รู้จัก feeling นี้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าเราเล่นตัวละเล่นเล่น
อืม
เป็นตัวละคร
ละครเป็นตัวนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าเพลงนี้ก็แต่งตามตามเนื้อเรื่องละคร
ครับ แล้วเป็นไงบ้างฮะลูกศิษย์คนนี้นี่คุมยากไหมครับ
ครับ ก็ไม่ไม่ยากนะ ไม่ยาก
ฮะ
เพราะว่าวันที่ที่อัดร้องโอเค เราอัดกันสองครั้งก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
เป็นเรื่องเรื่องปกติของนักร้องที่มามามาร่วมงานกับพี่ส่วนใหญ่ก็แบบ
อืม
มาอัดครั้งหนึ่งแล้วให้กลับไปฟังที่บ้าน แล้วก็ไปไปไปฟังกันว่าเรามีจุดที่ควรแก้ไขยังไง แล้วก็มาร้องอีกทีก็ก็ก็ลงตัวอย่างที่ได้ฟังกันครับ
ครับ ครับผม อ่ะมาถึงสาวมาร์กี้บ้างดีกว่า
ค่ะ
เพลงนี้ปล่อยไปแล้วกระแสตอบรับดีมาก เคยขึ้นโอ้โห
ค่ะ
นี่ว่า top three ของ Seed ของเราเลย
ใช่ตื่นเต้นมากแล้วก็คิดว่าแบบโกหกหรือเปล่าหลอกฉัน
เออ
Photoshop ภาพมาให้ฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออแฟนคลับทำให้ดีใจเล่นหรือเปล่า
เออใช่เขาบอกจริงๆกี้จริงๆลองแบบเปิดขึ้นซิดูสิอะไรเงี้ยเออจริงด้วย
อ่า อืม
รู้สึกซาบซึ้ง
ปกติจะเห็นตัวเองแต่ในแต่ในทีวีไง
ใช่ปกติ
คราวนี้ไม่เห็นในหน้าจอวิทยุปัดเออ
ใช่มาเห็นในหน้าจอวิทยุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบยิ่งบางทีเราเปิดวิทยุก็แบบว่าอ่าฟังเพลงหรือเพียงแค่เหงาจากมาร์กี้ราศีแล้วแบบเฮ้ยฉันมีมุมนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม เออ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ แต่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ เอ็ม วี ก็ถือว่ามีคนเข้าไปดูก็ล้านกว่าแล้ว
ค่ะ ใช่
นะครับ โอ้โห
ค่ะ
ยากนะ ล้านหนึ่งนี่
ค่ะขอบคุณขอบคุณทุกๆคนค่ะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ
ศิลปินออกมาเยอะมาก ครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วอยากให้มาร์กี้นะครับ ฝากผลงานแล้วกันนะครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซิงเกิลแรกนะคะหรือเพียงแค่เหงานะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะถือว่าเป็นงานแรกที่ต้องมาทำหน้าที่เป็นศิลปินนะคะก็ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ
อืม ครับผม อ่ะ พี่หนึ่งครับมีอะไรฝากชาวซีบ้างไหมครับ
ครับผม ก็กี้ฝากซิงเกิลไปแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ก็ฝากเป็นอัลบั้มเลยแล้วกัน
นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ของเรา
<laughs> ก็ตอนนี้มีอัลบั้ม
อืม
Channel three Soundtrack Volume หนึ่งออกมาแล้วนะครับก็เป็นอัลบั้มที่รวบรวมเพลงละครทางช่องสาม
ครับ อืม
สามเรื่องเลยนะครับ ก็เรื่องในสวนขวัญไฟในวายุ แล้วก็เวียงร้อยดาว
ครับ
นะครับ ก็มีเพลงเพราะๆมากมายจากหลากหลายศิลปินนะครับยังไงก็ถ้าอยากให้เป็นกำลังใจเราทั้งคนแต่งคนร้องนี่ก็
ค่ะ
ไปหาซื้อได้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นี้ก็วางแผงทั่วประเทศแล้วนะครับ
ใช่
อย่าลืมนะครับ
ครับผม
Channel ทรี Soundtrack
อุดหนุนแผ่นแท้กันนะคะ
เออ ฝากติดตามด้วยถ้าเกิดว่าดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดของแท้ด้วย
ใช
ใช่ ดอ่กจันสี่เก้าสองสองสามสามครับ
นะครับ ใช่แล้วนะ หรือว่าถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมขอมาที่ซีดของเราเยอะๆเหมือนเดิมเลย
ครับผม
ใช่
นะครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์แล้วก็สาวมาร์กี้ราศี
ค่ะ
ครับ
ด้วยนะ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ